แล้วตอนนี้การมีน้องปกป้องเข้ามาทำให้นิสัยของเราเปลี่ยนไหมคะหรือว่าวิธีการคิดการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนถึงที่สุดเราต้องใจเย็นมากยิ่งขึ้นทางนั้นที่เป็นคนขี้หงุดหงิดแล้วพอเราขี้หงุดหงิดปุ๊บเขาก็จะขี้หงุดหงิดตามกลายเป็นเด็กขี้หงุดหงิดอันนี้ได้เรามา
อืม
ฉะนั้นพอเราเห็นภาพตัวเราเองปุ๊บ
อืม
เราก็รู้เลยว่าลูกเราเหมือนเรา
อืม
ขี้เกียจเหมือนกูเด๊ะเลยมีปัญหาอะไรโทษคนอื่นก่อนตัวเองเหมือนกูเป๊ะเลยเริ่มรู้สึกว่ากลัวตายแค่แม่ไม่อยู่ไม่กี่วันอะแม่ไปทำหน้าอย่างเงี้ยปกป้องร้องไห้ทุกคืนหรือปกป้องนอนอยู่แล้วเราลงไปอาบน้ำข้างล่างเขานอนห้องใต้หลังคาเราลงไปอาบน้ำข้างล่างเขาตื่นมาแล้วเขาไม่เจอเราอ่ะเขาร้องไห้แทบขาดใจ
<chuckles> อืม อืม
เราคิดเลยว่านี่กูแค่อยู่ข้างล่างนะถ้าวันหนึ่งอ่ะตายจากไปอ่ะเขาจะร้องไห้หาแม่ขนาดไหนเอาวะเริ่มอะไรดีอ่ะแต่ออกกำลังกายก็เป็นอะไรที่ยากมากอ่ะเริ่มค่อยๆแล้วกันค่อยๆลดความอ้วนค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังทำไม่ได้นะเพราะเป็นคนกินเก่งมากค่อยๆเนี่ยตอนนี้เริ่มกำลังจะดูแลตัวเองแล้ว
อืม